สวัสดีค่ะสำหรับนายจ้างท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาคนดูแลผู้สูงอายุแต่ยังไม่ถูกใจนะคะ มุกแนะนำให้มาลองใช้บริการหาคนดูแลผู้สูงอายุ จากบริษัทจัดหางานแม่บ้านดีดีเซอร์วิสดูก่อนได้เลยค่ะ เพราะการดูแลผู้สูงอายุนั้นถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องยาก และก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นคนดูแลผู้สูงอายุ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีประสบการณ์ในการดูแลผู้สูงอายุมาก่อน เพราะคนในวัยนี้มีความต้องการที่จะแตกต่างจากวัยอื่น ๆ ค่ะ บริการจัดหาคนดูแลผู้สูงอายุจากแม่บ้านดีๆนะคะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมโยงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านให้มาเจอกัน โดยทางเรามีความพร้อมในการหาคนดูแลผู้สูงอายุที่มีความชำนาญการ และมีประสบการณ์ในการดูแลผู้สูงอายุมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าคุณจะมองหาคนมาอยู่ดูแลเป็นเพื่อนผู้สูงอายุ หรือหาคนมาดูแลผู้สูงอายุที่ติดเตียง และไม่ติดเตียง ทางเราก็พร้อมมีคนงานที่ตอบโจทย์ตามความต้องการของคุณได้ทันที นอกจากนี้นะคะ ทางบริษัทของเรายังมีใบอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วย แม่บ้านดีๆนะคะ มีคนงานให้เลือกมากมายอีกทั้งคนงานยังผ่านการอบรม เพื่อให้ที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่ และพร้อมปฏิบัติงานดูแลคนที่คุณรักดั่งคนในครอบครัวค่ะสำหรับนายจ้างท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากใช้บริการหาคนดูแลผู้สูงอายุกับทางเรานะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลมาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับนายจ้างท่านใดที่ลองใช้บริการกับทางเราดูแล้ว แต่ยังหาคนที่ไม่ถูกใจทางเราก็ยังมีบริการเปลี่ยนคนงานให้ จนกว่านายจ้างจะถูกใจอีกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ